พระปิดตานั่งยันต์ซุ้มเถาวัลย์เลื้อย กรุวัดชนะสงคราม กรุงเทพมหานคร เนื้อดินดิบผสมผงใบลาน พระสวยเดิมๆ เลี่ยมพลาสติกเก่าวินเทจหน้าเลน เลี่ยมมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปแล้วนะคะ พระปิดตากรุวัดชนะสงคราม องค์นี้สวยดูง่ายๆ เนื้อแห้งเก่า มีรอยย่นด้านหลังและที่ก้น เพราะตอนถอดออกจากพิมพ์จะต้องมีเนื้อดุนขึ้นแบบนี้ ที่เรียกว่าแท้ดูง่ายค่ะ พระวัดชนะสงครามมีอายุการสร้างมาประมาณ สองร้อย กว่าปี พิมพ์นี้จัดว่าเป็นพิมพ์มาตรฐานที่ผู้คนนิยมและบูชากันมาก พุทธคุณของพระกรุชุดนี้ โดดเด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัย และเป็นเมตตามหานิยมเป็นที่เลื่องลือ พระวัดชนะสงครามที่แตกกรุมา ส่วนใหญ่จะแตกหักและชำรุดมาก เพราะเป็นเนื้อดินดิบ ภายหลังจึงได้นำมาเผาไฟจากการแตกกรุเพื่อให้พระแกร่งขึ้น พระองค์นี้จัดว่าสวยที่สุดเท่าที่พบเจอมาเลยนะคะ มีลวดลายอ่อนช้อยเป็นธรรมชาติ มีคราบกรุและไขว่านขึ้นดูง่ายและงดงามมากๆ เป็นพระปิดตานั่งบนบัลลังก์ มีตัวนะโภคทรัพย์อยู่ในบัลลังก์ หมายถึงนั่งบนกองเงินกองทอง ข้างบนมีตัวมะอะอุ ด้านข้างมีต้นไม้หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ส่วนด้านหลังปรากฏลายนิ้วมือผู้สร้าง พระกรุวัดชนะสงครามองค์นี้เป็นพิมพ์ปิดตา นั่งยันต์ซุ้มเถาวัลย์เลื้อย เนื้อดินดิบผสมผงใบลาน พระสวยมากสวยเดิมๆ เลี่ยมพลาสติกเก่าวินเทจหน้าเลน คนโบราณกล่าวว่าอยากชนะไม่อยากแพ้ และอยากสำเร็จในธุรกิจการงาน ต้องคล้องพระกรุวัดชนะสงคราม สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ